คำถามที่2คำถามที่2ถามว่า ใช้ตัวเร่งเซลล์ตัวเดียวได้ไหม คำถามที่2นี่กับคำถามที่1ไม่เหมือนกันนะคะคำถามที่1ก็คือถามว่าใช้ตัวไหนหมายความว่าจะใช้ตัว ที่1ที่2ที่3ตัวเป็นตัวฝ้าสุด2หรือว่าจะใช้ โคนเขียวหรือว่าจะใช้ผงเร่งหรือว่าจะลงพอกสดดีอันนี้คือคำถามที่1นะคะแต่คำถามที่2ถามว่าใช้ตัวเดียวได้ไหมเช่น FC เนี่ย ซื้อโคนเขียวมาอย่างเดียว ซื้อหยดทิพย์มาอย่างเดียวและเห็นที่ ยิ่งสุขรีวิวขั้นตอนการเร่งเซลล์คือใช้2ตัวใช้โคนเขียวกับผงเร่ง นะก็กังวลใจว่าแล้วตัวเองเนี่ยนะคะซื้อโคนเขียวมาแค่ กล่องเดียวหรือ ซื้อผงเร่งมาแค่กระปุกเดียว น่าจะเร่งเซลล์ได้ไหม คำตอบคือได้นะคะไม่มีอะไรผิดกติกาทั้งนั้นนะใช้ได้หมดแต่ทีนี้ พี่ยิ่งสุขจะ อธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะ คืออย่างนี้ ตอนที่ พี่ยิ่งสุขขับรถไม่เป็นนะคะก็จะได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกันแต่ว่าสมมุติว่าเวลาเขาไปเจอรู้หรือว่ารับรู้ว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะพูดกันว่า เนี่ยเป็นเพราะว่าขับรถเร็วเป็นเพราะว่าประมาทเป็นเพราะว่าซิ่งนะเดือดร้อนตัวเองก็แล้วยังต้องเดือดร้อนคนอื่นอีกนะคะก็เพราะว่าเป็นขับรถด้วยความเร็วเนี่ยค่ะนั้นพี่ยิ่งสุขก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมนะคะในเมื่อไม่อยากให้คนขับรถเร็วไม่อยากให้คนแบบว่าประมาทกันทำไมไม่ทำความเร็วมาแค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่า80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนที่เขาขับกันปกติอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมต้อง แบบว่าทำความเร็วให้มันเยอะๆให้คนขับแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ยแล้วก็มาโทษกันว่าขับเร็วขับเร็วนะแต่พอพี่ยิ่งสุขขับรถเป็นนะคะ ก็ปกตินะคะตัวยิ่งสุขเองขับ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าบ้านกับร้านเนี่ย ห่างกันแค่10 กิโลนะแล้วก็ออกทำงานสายด้วยนะรถก็โล่งรถก็ว่างนะคะก็ไม่ต้องไป แข่งขันอะไรกับใครก็ขับระนาบแล้วเนี่ยไปเนี่ยนะคะ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถึงร้านได้ไม่ต้องไปแข่งขันเวลาอะไรกับใครนะทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งนะคะพี่ยิ่งสุขออกจากบ้านมาออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะน่าจะ ได้ประมาณ5 กิโลนะ เกิดปวดท้องอย่างมากเลยไม่รู้ว่าไปกินอะไรมานะคะปวดท้องหนักอย่างมากก็คือท้องถ่ายเลยแหละเหมือนจะท้องเสียนะคะ จะกลับบ้านก็ยังไงอยู่เพราะว่าไปกลับบ้านก็5 กิโลจะไปร้านก็5 กิโลระยะทางเท่ากันเลยทีนี้ทำไงคะถ้าไม่รีบไปทางใดทางหนึ่งมีหวังนะคะ นะธุระเสร็จในรถแน่เลยก็นะคะ รออะไรคะ ความเร็วมี มากกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนเหยียบเลยค่ะเหยียบเลยที่100กว่านะคะแต่ไม่กล้าถึง120หรอกค่ะเพราะว่าเป็นคนขับรถไม่เก่งนะแต่รู้ว่าขับเร็วมากกว่าปกติคือเร่งเลยนะไปถึงร้านก็นะคะรีบจัดการธุระของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนั้นยังไม่คิดอะไรทั้งสิ้นแต่พอจัดการธุระตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วโล่งแล้วสบายใจแล้ว ก็ถึงได้เข้าใจสิ่งที่เคยสงสัยตอนเด็กๆว่า ทำไมไม่ทำความเร็วอยู่แค่นั้นพอ60กิโลเมตรหรือว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ถึงบางอ้อแล้วว่าอ๋อเขาไว้ให้เราใช้ยามฉุกเฉินนั่นเอง ถ้าวันนั้นไม่มีความเร็วของรถมากกว่านั้นนะคะยิ่งสุขก็แย่เหมือนกันนะคะอาจจะต้อง แบบเดือดร้อนแน่ๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพี่ยิ่งสุขนะคะพี่ยิ่งสุขคิดว่าที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่างว่าอเมริกาอย่างเงี้ยเขาจะมีพายุทอร์นาโดกันบ่อยๆหรือว่าเราต้องหนีอะไรที่แบบต้องใช้ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้อง ความเร็วนี้ก็ต้องมีประโยชน์คือเป็นทางเลือกไว้ให้เราใช้ยามฉุกเฉินซึ่งเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่เมื่อจำเป็นต้องใช้เราก็ได้ใช้ นี่คือเหตุผลที่ยิ่งสุขจะพูดว่านะคะถ้าเรามี ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวมีครีมตัวเดียวสมมติว่าเรามีโคลนเขียวตัวเดียวนะคะแล้วเราใช้ไปหน้าของเราเนี่ยปัญหาหนักนะคะเราใช้โคลนเขียวไปเรื่อยๆใช้ไป2วันและ3วันแล้ว5วันและหน้าของเราก็ไม่มีเซลล์กระเตื้องขึ้นเลยคือทาแล้วก็อยู่แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะอาการไม่ได้ดีขึ้นเลยคือ เซลล์ไม่ได้แบบขยายแบบหน้าเห่อบวมแดงขึ้นเลย ก็นะ หน้าเราก็อยู่ในระนาบแบบนั้นก็เหมือนเราขับรถ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่ก็ได้นะคะซึ่งถ้าเรารีบนะ เราก็คงไปถึงช้าเหมือนที่เราใช้โคนเขียวอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึงช้าอาจจะต้องใช้เวลาทาถึง7วัน8วันบางคนก็มากกว่านั้นด้วยนะ แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเรามี หลายๆตัวเช่นนะคะถ้าเราใช้ทั้งโคนเขียวด้วยผงเร่งด้วยหรือถ้าใครจะไปพอกสดด้วยก็ยิ่งดีเลยนะก็จะยิ่งทำให้แบบว่าหน้าของเราเกิดอาการเร็วขึ้นไวขึ้นแล้วก็อาจจะกระตุ้นให้ แดงเยอะๆลอกเยอะๆด้วยนะคะนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะ ผลิตภัณฑ์จันทร์สว่างเขาถึงมีตัวผลิตภัณฑ์เยอะนะคะแล้วเขาก็ทำไมบาง เจ้าหน้าที่ศูนย์นะเขาดูหน้าของคนที่เป็นปัญหาสิวฝ้าพวกนี้เขาจะดูออกเลยว่าคุณต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างต้องใช้กี่ตัวนะคะแต่ว่าโอเคนะคะถ้าคุณพอใจในการลอกระดับนี้คือฉันไม่เป็นไรฉันไม่รีบฉันลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหาคุณก็ใช้ตัวเดียวได้แต่ถ้าคุณอยากรีบเร่งนะคะก็ควรที่จะมี2ตัวหรือ3ตัวนะคะอาจจะใช้โคลนเขียวด้วยอาจจะใช้ผงเร่งด้วยนะคะหรืออาจจะไปลงพอกสดด้วยก็ได้นะคะโอเคนะเข้าใจ กันแล้วนะคะว่านะคะทำไมถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวทีนี้ ยิ่งสุขมีอีกเคสหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เป็นลูกค้าของยิ่งสุขเองนี่แหละนะคะเขาเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นผู้ชายทีนี้ด้วยความที่ว่าผู้ชายเนี่ยเขาไม่ชอบอะไร หลายๆอย่างหลายๆตัวนะไม่ชอบมาทานู่นทานี่ทานั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าก็อาจจะแบบว่าอยากจะหายแต่ก็ไม่ได้แบบว่าขยันมากอะไรเงี้ย เขาอะไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะคะมีหลายตัวเลย ทีนี้เขาเอาหลายตัวเนี่ย รวมกันเขาเห็นมันเป็นครีมที่สามารถจะรวมกันได้นะคะเขาก็เอาตัวหยดทิพย์ไปผสมกับสิวนะสิวเข้มข้นเอาไปผสมกับเอ็กตาฟานะคะแล้วก็ น่าจะผสมกับตัว ผงเร่งด้วยนะคะถ้ายิ่งสุขจำไม่ผิดนะคะเขาเอาครีมพวกนี้ผสมกันเลยเขาบอกว่าเขาขี้เกียจมาทาทีละตัว2ตัวเขาผสมกันหมดเลยแล้วก็เอามาทา จากนั้นนะคะช่วงแรกๆอันนี้จากที่พูดคุยกับเขานะเขามีปัญหากลับมาหายิ่งสุขนั่นแหละนะทีนี้ช่วงแรกๆเขาก็ชอบเลยเอาหลายๆตัว รวมกันแล้วก็ทาเขาบอกโหอาจารย์ลอกดีเลยหน้าแดงเยอะหน้าลอกเยอะแต่ทีนี้เขาทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะด้วยความที่แบบว่า ฤทธิ์ยาเขามีระนาบเดียวคือเขาไปผสมซะแล้วเขาไปผสมอย่างเช่นฤทธิ์อาจจะแบบว่ามีความแรง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะเขาผสมเลยนะให้มันแรงขนาดนั้นเลยแล้วเขาก็ใช้มาเรื่อยๆอย่างที่เขาเล่าให้ฟังช่วงแรกๆลอกดีเลยแต่พอใช้ไปเรื่อยๆหน้าแบบว่าเริ่มไม่ลอกแล้วนะเริ่มนิ่งๆแล้วเขาก็มาถามอาจารย์ว่า เขาก็ใช้แบบนี้นะทำไมหน้าเขาไม่ค่อยลอกแล้วเลยนะคะอาจารย์ก็ถามว่าเขาใช้ยังไงนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเอาครีมทุกตัวเนี่ยผสมกันเลยนะ การทำแบบนั้นไม่ดีนะคะเรายิ่งสุขบอกเลยนะคะเพราะว่าอย่างตัวอย่างของผู้ชายคนนี้ที่เขาบอกว่าเขาใช้แรกๆลอกแต่พอต่อไปเขาก็แบบปกติค่ะก็เหมือนความเร็วของรถอะค่ะที่ถูกว่าตอนนี้เขาขับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาขับเร็วนะเขาสตาร์ทตั้งแต่ทีแรกเลยไม่ได้ออกจากบ้านแบบว่า80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบพี่ยิ่งสุขนะเขามาสุดๆทางเลยก็คือ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาขับเร็วไปเร็วไปสุดๆเลยนะคะทีนี้ พอเขาเร็วไปเนี่ยแล้วเขาจะเร่งอีกเขาอยากจะให้อาการลอกเนี่ยมันมากกว่านั้นคือผู้ชายคนนี้เขาเป็นสิวอักเสบเยอะเยอะมากนะคะเป็นแบบว่าเรียกว่าเป็นเต็มหน้าเลยอะค่ะเขาอยากจะให้ลอกมากกว่านั้นนี่ความแรงเขาไปทำซะแบบว่าเป็นร้อยไปแล้วเขาอยากจะเร่งอีกเขาก็ไม่มีตัวเร่งแล้วเพราะเขาหมดตัวเร่งไงคะเขาไม่ได้แบบว่าค่อยๆเร่งขึ้นมาจากโคนเขียวแล้วก็มาผงเร่งหรือมาหยดทิพย์อะไรเงี้ยเขาไปผสมกันซะแล้วก็เร่งไม่ขึ้นแล้วนะคะทีนี้ถ้าเร่งไม่ขึ้นทางเดียวก็คือเขาต้องไปลงพอกสดเต็มกำลังแหละทีนี้นะคะเขาถึงจะ หน้าถึงจะลอกมากกว่านี้เพราะฉะนั้นยิ่งสุขบอกเลยนะคะว่านะครีมผสมอย่าไปผสมใช้เองอย่าไปคิดเองเออเองว่า ฉันขี้เกียจทาฉันก็ผสมทาได้นี่ความแรงก็แรงดีนี่ก็ลอกดีนะคะ ยิ่งสุขจะบอกว่าถ้าครีมผสมใช้แล้วได้ผลดีจริงๆได้ผลดีจริงๆอะนะบริษัทผสมมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบริษัทเขาคงจะแบบว่าผสมมาด้วยความแรงขนาดนี้เลยแล้วก็ขายไปเลยหลอดละ 1,000 2,000 ไม่ต้องมานั่งขายตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นให้ลูกค้าบ่นด้วยว่าทำไมตัวครีมมีหลายตัวจัง คนรักษาอย่างยิ่งสุขนี้ก็รักษาง่ายด้วยเธอเอาครีมตัวนี้ไปเลยอ่ะ FC เอาครีมนี้ไปหลอดหนึ่งเลย1,000แล้วก็ไปทานะฝ้าก็หายสิวก็หาย ถ้า ทำแบบนั้นแล้วได้ผลจริงยิ่งสุขบอกเลยว่าบริษัททำไปแล้ว แสดงว่า ไม่ได้ผลจริงนะคะเพราะว่าบริษัทเนี่ยคิดค้นวิจัยศึกษามาทุกอย่างทุกเรื่องสิ่งที่บริษัททำมานะตอนนี้ครีมแต่ละตัวแต่ละตัวแยกออกมาคนละเรื่องคนละเรื่องแก้ปัญหาคนละอย่างคนละอย่างเนี่ยที่สุดแล้ว <coughs> ที่สุดของจันทร์สว่างแล้วละเอียดอ่อนแล้วก็เก่งที่สุดแล้วนะคะเราอย่าไปคิดเองเออเองแล้วทำผสม